ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้พรหมอิมจะพาเพื่อนๆมาชม ข้าวหอมมะลินะครับ ยี่สิบกว่าไร่ครับหลังที่ จากน้ำท่วมแล้วนะครับผมสภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรหมอิมพาไปดูนะครับผมไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือ สภาพความเสียหายนะครับนาข้าวหอมมะลินะครับ จำนวนยี่สิบกว่าไร่ของพระมิมนะครับ อยู่ที่ตำบลธรรมรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับผม นะน้ำท่วมมาก็ หลายวันแล้วครับอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับอันนี้น้ำลดลงแล้วเห็นข้าวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆพระมิมมาอยู่ ใจกลาง อของ พื้นนาเลยครับผมนะครับ เนี่ยครับพาเพื่อนๆมาดูรอบๆนะครับผม นี่คือ สภาพความเสียหายนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะสภาพ อันนี้คือรอยคราบนะครับผมนะฮะ รอยคราบที่น้ำมันท่วมมานะครับเพื่อนๆ ทางนี้จะท่วมหมดเลยนะฮะ อันนี้สูงกว่าข้าวมากเลยครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้ ระดับน้ำที่ท่วมนะครับผมสังเกตได้ว่า นาข้าวของพ่อนิมิมนะครับท่วมมิดเลยครับ นะอันนี้คือคราบ รอยคราบที่น้ำท่วมนะครับเพื่อนๆนะ นี่คือสภาพหลังน้ำท่วมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนาข้าวหอมมะลินะครับ แต่ตอนนี้ก็เห็นข้าวหมดแล้วนะครับ แต่ก็มีความเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้คันนาก็ยัง ท่วมน้ำยังท่วมคันนาอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ คันนี้ก็ท่วมนะครับ ทางคันนี้ก็ท่วมอยู่นะครับผม ก็ถือว่ายัง ไม่แห้งสนิทนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆนะเห็นชัดๆเลยครับผม คราบของน้ำนะฮะที่ท่วมสูงขึ้นนะฮะ นี่ฮะ ท่วมข้าวพระอิมหมดเลยครับผมยี่สิบกว่าไร่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ สภาพ หลังน้ำท่วมนะฮะข้าวก็จะมีโรคมา เยือนแล้วครับเพื่อนๆนะฮะจะเป็นโรคใบจุดใบขาวนะครับเป็นเชื้อรานะครับผม นะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ครับ นาข้าวถูกทำลายนะครับ นำพัดพา โรคนะครับมาสู่ นาข้าวของเรานะครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็รอให้ครับรอให้ ข้าวเขาฟื้นตัวนะครับเพื่อนๆนะฮะ รอ รอดูระยะนะฮะ ถ้าดีขึ้นหรือว่าไม่ดีขึ้นก็คงจะใช้ยามาช่วยนะครับเพื่อนๆนะฮะต้องดูแลเขาครับผม นี่ฮะสภาพความเสียหายนะครับ หลังจากน้ำท่วมมา เมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ สภาพความเสียหายของนาข้าวหอมมะลินะครับผมยี่สิบกว่าไร่ของพระมีมนะครับผม ก็ ต้องดูแลกันต่อไปนะครับผม นะครับ ว่ายังไงก็พระอิมก็หวังว่า จะได้เกี่ยวนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผม สำหรับวันนี้พระอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ